มาดูกันดีกว่านะครับ9บุคคลที่มีส่วนร่วมในการช่วยทรังค์กับโกเทนปกป้องโลกจะมีใครกันบ้างจะมีคนที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball super ทั้งหลายเลยก็อย่างที่ทุกคนนั้นได้ทราบกันดีแหละว่าในปัจจุบันนี้ dragonball นั้นนะครับก็ได้เข้าสู่นะครับมังงะใน saga ใหม่แล้วซึ่ง saga นี้นะครับทรังค์กับโกเทนเนี่ยจะเป็นตัวเอกตัวนำเลยในการปกป้องโลกจึงทำให้นะครับพวกเขานั้นเตรียมจะพัฒนาไปไกลเผลอๆเนี่ยจะมีภาคแยกของพวกเขาก็ได้นะในอนาคตแต่ว่าในตอนนี้พวกเขานั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านความเป็นผู้นำด้านอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ในการที่เขานั้นจะเติบโตนะครับเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเป็น super ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่ปกป้องโลกได้ในอนาคตวันนี้ก็เลยจะนำเสนอเหล่าตัวละครในเรื่อง dragonball นะครับว่ามีใครบ้างที่สามารถขัดเกลานะครับหรือช่วยเหลือโกเทนกับทรังค์ในการปกป้องโลกครั้งนี้ได้นะครับในเมื่อพ่อๆของเขาในตอนนี้นะครับดันไม่อยู่กันนี่แหละสิโอเคถ้าอย่างนี้มาดูกันดีกว่าเหล่าบุคคลที่จะมาช่วยเหลือโกเทนกับทรังค์จะมีใครกันบ้างแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด่วนๆแบบนี้ด้วยเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับคูริรินอันนี้เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนพ่อของจริงเลยนะครับเพราะว่าคูริรินนั้นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายของโกคูมานะครับตั้งแต่สมัยที่โกคูนั้นยังเป็นศิษย์สำนักเต่าเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าคูริรินของเราจะไม่โตขึ้นเลยนะก็คือเตี้ยอย่างนี้แหละแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าคูริรินถึงแม้จะไม่ได้แข็งแกร่งมากที่สุดในปัจจุบันนี้แต่เขานั้นมีดีกรีนะครับเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้ธรรมดานะจริงๆเนี่ยพี่แกแกร่งแล้วก็เก่งมากๆเลยเพียงแค่ว่าคนอื่นนั้นเนี่ยมันสเกลระดับจักรวาลไปเท่านั้นเองจึงทำให้ประสบการณ์ต่างๆความสามารถของคูริลินนั้นนะครับจะช่วยขัดเกลาไม่ว่าจะเป็นทรังหรือโกเทนในหลายๆการต่อสู้ได้เพราะบางทีนะครับทรังกับโกเทนเนี่ยที่แข็งแกร่งเกินไปก็จะมุทะลุเกินนะครับต่อสู้หรือทำอะไรต่างๆโดยไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับจึงทำให้นะครับคุณตำรวจอย่างคูริลินนั้นก็จะต้องเป็นคนคอยดูแลและการเด็กๆ2คนนี้นะครับในฐานะฮีโร่ที่ปกป้องโลกแทนพ่อๆของตนเองมาต่อที่คนที่2สำหรับหมายเลข17ทุกคนนั้นคงพอจำกันได้นะครับตอนศึกประชันพลังเนี่ยตอนที่หมายเลข17นั้นจะต้องทิ้งเกาะเพื่อไปแข่งศึกประชันพลังและในตอนนั้นทรังกับโกเทนก็คือจะเป็นคนคอยดูแลเกาะแทนใช่ไหมซึ่งแน่นอนทรังกับโกเทนนั้นก็เคารพในตัวของหมายเลข17มากๆเลยและพวกเขานั้นก็ทำภารกิจได้ดีเลยนะครับปกป้องเกาะไว้ได้นะครับจึงทำให้มันก็เลยเป็นสายสัมพันธ์ของ2คนนี้ก็เลยไม่แปลกเลยนะครับถ้ามังงะนั้นจะมีเนื้อเรื่องนะครับไปเฉียดนะครับเกี่ยวกับพวกบุกรุกทำลายป่าและทรังกับโกเทนในฐานะฮีโร่ก็คงจะไปจัดการและในท้ายที่สุดก็คงจะมีการเจอกับหมายเลข17นะครับและหมายเลข17นั้นก็น่าจะเป็นหน่วย support ชั้นดีเป็นการคอยแนะนำนะครับว่า2คนนี้จะทำอย่างไรบ้างนะครับก็เลยทำให้บทบาทของหมายเลข17ในมังงะ dragonball super เตรียมดูได้เลยนะครับใครที่เป็น FC หมายเลข17นั้นบอกเลยแหละว่านะครับฟินแน่นอนมาต่อที่คนที่3สำหรับบีเดลในฐานะเกรซไซย่าแมน2หลายคนเข้าใจผิดเยอะนะครับคิดว่าพอเป็นผู้หญิงจะเป็นเกรซไซย่า woman เกรซไซย่า girl อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะบีเดลนั้นถูกบัญญัติไว้แหละครับว่าเป็นเกรซไซย่าแมนเบอร์2นะครับซึ่งแน่นอนบีเดลนั้นก็คือเคยเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับปกติแล้วก็ฝึกฝนจนแข็งแกร่งและในท้ายที่สุดนั้นนะครับก็ช่วยผัวของตนเองนี่แหละในการปกป้องโลกนะครับในฐานะเกรซไซย่าแมน 2 ซึ่งปัจจุบันนี้บีเดลนั้นก็เหมือน retire ไปแล้วแหละด้วยความที่ว่าต้องเลี้ยงลูกของตนเองใช่ไหมแต่แม่เสือสาวคนนี้นั้นนะครับก็ยังมีความแข็งแกร่งยังไว้ลายอยู่ จึงทำให้ประสบการณ์ต่างๆนะครับของบีเดลนั้นนะครับจะช่วยสั่งสอนไม่ว่าจะเป็นโกเทนหรือว่าทรังค์ให้พวกเขานั้นไปในทางที่ถูกที่ควร หรือเจอศัตรูที่แปลกๆนะครับก็จะสามารถจัดการได้ จึงทำให้บีเดลนะครับมันก็มีประสบการณ์พอควรเลยล่ะในการจัดการนะครับพวกเหล่าไล่ต่างๆระดับบ้านๆระดับกีๆก็เลยทำให้ใครเป็นแฟนคลับบีเดลก็เตรียมเห็นบีเดลได้เลยในการเป็นหน่วยสนับสนุนทรังค์กับโกเทน แล้วก็มาต่อที่คนที่ 4สำหรับเทนชิงฮังนะครับเรียกได้ว่าเทนชิงฮังนั้นเคยเป็นศัตรูนะครับของพ่อของโกเทนนี่แหละอย่างโกคูมาก่อนเลย ซึ่งเทนชิงฮังนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์สูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้นะครับหรือว่าอะไรต่างๆ มากมาย หากทั้งสองคนโกเทนกับทรังเนี่ยอยากจะได้อาจารย์ดีๆนะครับอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าลูกศิษย์นะบางทีอาจารย์อาจจะมีเทคนิคบางสิ่งบางอย่างและการที่สามารถขัดเกลาลูกศิษย์นั้นให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เทนชิงฮังนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับที่พวกเขานั้นนะครับจะได้รับการฝึกฝนนะครับการใช้พลังที่ถูกต้องการแบบว่า manage พลังที่ดีในการต่อสู้นะครับพอเราเห็นในหลาย ๆ ครั้งนะครับทรังกับโกเทนนั้นมักจะหมดแรงก่อนนะครับก่อนที่จะสามารถจัดการศัตรูได้หรือบางทีพลังเยอะกว่าก็จริงนะแต่ก็มีความผิดพลาดบางส่วนละกันนะครับจนทำให้พ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุด แล้วก็มาต่อที่คนที่ 5สำหรับโกฮังกระสอบทรายของพวกเราเองนะครับจะเรียกว่ากระสอบทรายก็ไม่ได้แล้วนะปัจจุบันนี้พี่แกเก่งมากๆแล้วนะครับสำหรับโกฮังนั้นนับได้ว่านะครับเป็นต้นแบบละกันของการเป็น super ฮีโร่สำหรับเรื่องดราก้อนบอลนะครับซึ่งปัจจุบันนี้พี่แกก็ retire ไปแล้วเป็นแบบว่านักวิชากงวิชาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไงก็แล้วแต่นะครับหากโกเทนกับทรังทั้งสองคนที่เป็นน้องของเขาเนี่ยอยากได้รับความช่วยเหลือนะครับเชื่อว่าทางด้านของโกฮังนั้นนะครับก็ไม่ได้แบบว่าใจร้ายขนาดนั้นจะทอดทิ้งน้องชายของตนเองนะครับจึงทำให้มีโอกาสสูงเลยที่เราจะได้เห็นนะครับการฝึกฝนนะครับหรือว่าการสั่งสอนจากโกฮังในฐานะ super ฮีโร่นะครับที่ถ่ายทอดมาสู่น้องๆของตนเอง ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าทรังกับโกเทนนั้นจะฟังหรือเปล่านะครับเพราะพวกพี่แกนั้นไม่ค่อยฟังสักเท่าไหร่ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกับการต่อสู้ในอนาคตของทรังกับโกเทนนะครับที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของโกฮัง แล้วก็มาต่อที่คนที่ 6สำหรับปังนะครับปังเนี่ยแน่นอนจะไม่ได้มาฝึกสอนนะครับทางด้านทรังกับโกเทนแต่ปังนั้นน่าจะมีส่วนสำคัญเลยนะครับในการช่วยเหลือทรังกับโกเทนในการปกป้องโลกถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องก่อน movie นะครับ dragonball super ซุปเปอร์ฮีโร่ปังนั้นยังไม่สามารถบินได้แต่ทักษะต่างๆ ความสามารถต่างๆของเธอนั้นนะครับบอกเลยแหละว่าอยู่ในระดับนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับจึงทำให้บางทีแล้วการต่อสู้บางการต่อสู้นั้นปังนั้นอาจจะมีประโยชน์สูงมากๆเลย ในการช่วยเหลือนะครับพวกนานาอาของเขา แล้วก็มาต่อที่คนที่ 7สำหรับอูบุนะครับแน่นอนอูบุนั้นนะครับเป็นตัวละครที่มันเก่งมาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่าเป็นจอมมารบูกลับชาติมาเกิดนะครับซึ่งอูบุนั้นนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าตามเนื้อเรื่องนั้น ก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กกระโปงปงปงอยู่นะครับแต่อย่าลืมแล้วกันนะว่าเขานั้นแข็งแกร่งนะครับด้วยเซลล์หรือว่าความสามารถของบูนะครับที่กลับชาติมาเกิด จึงทำให้อูบุนั้นอาจจะมีส่วนสำคัญก็ได้ในอนาคตในการช่วยปกป้องโลกนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับปกป้องหมู่บ้านปกป้องอะไรก็แล้วแต่ และอาจจะมีเนื้อเรื่องนะครับที่เชื่อมโยงกับทรังกับโกเทนก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเจ้าหนูอูบุแล้วก็มาต่อที่คนที่8นะครับสำหรับชาวไซย่าจักรวาลที่6นะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะเพราะชาวไซย่าจักรวาลที่6นั้นก็มีมิตรภาพอันดีและกันกับชาวไซย่าจักรวาลที่7นะครับจึงทำให้มันมีโอกาสสูงที่อาจจะมีการ cross over กันนะครับของ2จักรวาลนะครับในฐานะเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงสูงนะครับสำหรับพวกเด็กชาวไซย่าดราก้อนบอลจึงทำให้ในอนาคตนั้นอาจจะมีการต่อสู้ที่ต้องช่วยเหลือกันจักรวาลที่7เดือดร้อนจักรวาลที่6เดือดร้อนนั้นนะครับทั้ง2จักรวาลนี้อาจจะมีการช่วยเหลือกันนะครับในฐานะนะครับชาวไซย่ารุ่นใหม่นะครับซึ่งคาเบะนั้นก็นับถือนะครับในตัวของเบจิต้านะครับผู้เป็นพ่อของทรังด้วยนะครับก็เลยทำให้มันไม่ยากเลยที่จะมีการสานสายสัมพันธ์กันนะครับระหว่างของคนทั้ง2จักรวาลนี้แล้วก็มาต่อที่คนที่9คนสุดท้ายนะครับสำหรับคุณลุงพิโกโลนั่นเองนะครับทำทุกอย่างแน่นอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงลูกให้กับโกคูนะครับคนแรกอย่างโกฮังและยังต้องมาเลี้ยงลูกนะครับให้กับชาวไซย่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทรังนะครับโกเทนและยังมีเลี้ยงหลานอย่างปังอีกนะครับก็คือเป็นทุกอย่างรับจบในงานเดียวสำหรับคุณลุงพิโคโลนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับพิโคโลนั้นแข็งแกร่งนะครับความสามารถสูงมีทักษะดีนะครับเป็นอาจารย์ที่ดีด้วยมันมีอะไรทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับการที่ทรังกับโกเทนนั้นจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ก็ควรจะมีอาจารย์ที่ดีนะครับเอาง่ายๆนะทางด้านพิโกโลนั้นถึงไม่ได้เก่งหรือว่าแกร่งนะครับเท่ากับโกคูกับเบจิต้าแต่นับได้ว่าเป็นอาจารย์ที่ดีกว่า2คนนั้นแน่นอนนะครับก็เลยทำให้นะครับทรังกับโกเทนน่าจะพัฒนาไปได้ไกลแน่นอนในฐานะฮีโร่นะครับในการปกป้องโลกนะครับภายใต้การดูแลของคุณลุงพิโกโลก็ทั้งหมดนี้เป็น9บุคคลที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยทรังกับโกเทนปกป้องโลกแน่นอนในอนาคตนะครับและเมื่อคิดว่าไงบ้างคิดว่ามีตัวละครตัวไหนอีกมิสเตอร์ซาตานนะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าอยากให้ใครนั้นมามีส่วนร่วมบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ